สวัสดีค่ะ ชวนปลูกวันนี้นะคะ พามาดูอันนี้ค่ะ หัวไชเท้านะคะ ซึ่งเขาให้ดอกมาแล้วนะคะ ใครเคยปลูกหัวไชเท้าบ้างคะหัวผักกาดขาวนะคะ เป็นหัว แต่ตอนนี้เขาแบบมีหัวแล้วก็มีดอกมาให้เราชื่นใจแล้วค่ะ นี่คือดอกของเขานะคะ สมบูรณ์มากเลย รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลา แล้วก็ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ ปลูกผักให้งามแบบนี้ นี่ค่ะ ใบจริงเขาเขียวมากเลยนะคะ นี่เป็นใบผักผักกาดที่เขาใช้ทำผักกาดอ่าดองกระป๋องอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักผักอะไร เขาจะห่อหัวเขากลมๆเหมือนกะหล่ำอะค่ะ แต่นี้เป็นหัวผักกาดขาวนะคะ เราลองเอามาปลูกดูนะคะ ปรุงดินเองค่ะ สูตรก็คือใช้เน้นวัสดุที่โปร่งนะคะ ขุยมะพร้าว ดินขุยไผ่ แล้วก็จุลินทรีย์ค่ะ